เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมนะครับ ตอนนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Planet Zoo นะครับใน part ที่ 9 แล้วนะครับ หลังจากที่เลี้ยงน้องลาไปนะครับ ก็มีคุณผู้ชมเนี่ย <laughs> ให้ผมเลี้ยงหลายตัวเลยนะครับ มีทั้งอะไรนะวอลบีอะไรมันใช่หรือเปล่าวะอะไรนะครับ หลายตัว นะฮะแต่ว่าผมจะบอกว่าบางตัวอาจจะเลี้ยงไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันเคยเลี้ยงไปแล้วอ่ะคุณผู้ชม <laughs> อยากดูอีกรอบเหรอ อันนี้ไม่รู้นะ แต่ผมเคยเลี้ยงแล้วนะในคลิปนะครับก็ลองไปหาดูได้นะครับจำไม่ได้ว่า part ไหน นะเหมือนจะเคยเลี้ยงไปแล้วนะนี่ครับนี่ บูไวเดอร์ใช่ป่าวะนี่ครับผมเคยเลี้ยงไปแล้วนะถ้าจำไม่ผิดแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับผู้ชม <laughs> ผมขอเลี้ยงตัวอื่นละกันนะครับก็ตัวที่เป็น DLC ที่ผมซื้อมาละกันนะมันได้มีตัวใหม่ๆบ้างนะครับถ้ามีแต่ตัวซ้ำๆมันจะเบื่อ <laughs> นะโอเค ตัวที่จะเลี้ยงต่อมาเนี่ยที่ผมซื้อ DLC ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นอูฐโหนกเดียวหรือเปล่าวะเม่นได้เคยเลี้ยงหรือเปล่าเม่นแอฟริกา อันนี้ไม่แน่ใจครับ ผมเลี้ยงตัวไหนบ้างผมยังจำไม่ได้เลย แต่บางตัวเหมือนจะเคยเลี้ยงแล้วก็ยังจำได้ แรดดำก็ยังไม่เคยเลี้ยงนะครับ แรดดำตัวนี้ก็ยังไม่เคยเลี้ยงแน่ part นี้ขอเป็นแรดดำละกันนะครับใน part นี้นะน้องมีตัวผู้ที่ คุณภาพดีอุ้ยตัวแม่คุณภาพก็ดีขนาดก็ใหญ่นะครับขนาดใหญ่มาก ใหญ่กว่าตัวพ่ออีกโอ้โห สุดๆเลยเนี่ย อ่ะเราไปดูข้อมูลของน้องแรดดำนะครับแรดดำเนี่ยจะเป็นเท้านะครับมีขนาดใหญ่ที่มีเขาเรียกว่าถิ่นอยู่ในทุ่งหญ้านะแล้วก็เป็นป่า ภูทางใต้นะครับของตะวันออกของแอฟริกานะครับแรดดำเนี่ยเขามีอยู่2เขานะครับแล้วก็ยังมีอยู่ที่หน้านะครับมี2เขาอยู่ตรงหน้าเนี่ยแล้วก็โดยเขาของเขาเนี่ยจะมีความยาวนะครับแล้วก็จะมีผิวของแรดเป็นสีดำหนานะครับหรือว่าสีเทาเนี่ยขานี่ล่ำนะครับตาเล็กแล้วหูเนี่ยมีใบที่รูบงและหูนี่จะเป็นรูปวงรีนะครับแรดดำเนี่ยมีความสูงจากไหล่อยู่ประมาณ1.40 เมตรจนถึง1.80 เมตรนะครับความยาวเนี่ยจะมี อยู่ที่3จนถึง37เมตรนะครับ แล้วก็ยังมีน้ำหนักเนี่ยอยู่ราว800ถึง 1,400 นะครับทั้งตัวผู้ตัวเมียมีขนาดใกล้เคียงกัน นะครับประมาณนี้นะข้อมูลน้องนะ โอเคแรดดำนะครับใน part นี้นะครับผมรอ DLC อีกหนึ่งตัวก็ว่าจะซื้อมาที่มี วีเวอร์นะครับน่าสนใจ เนี่ยอาจจะรอซื้อก่อนนะครับน้องมีความมั่นใจนะครับคุณผู้ชมเขาหนีก็คือเราสามารถแบบเปิดโชว์ได้เลยนะครับ ให้คนเข้าไปดูได้แต่ว่าอย่าให้คนเข้าไปข้างในแล้วกัน <laughs> ประมาณนี้นะฮะโอเค ใน part นี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาเลี้ยงตรงไหนดีครับเรามีโซนบนแล้วนะครับ2โซน ซึ่งผมจะตีออกซ้ายดีกว่านะครับนี่ เฮ้ยไม่สิ อาจจะต้องตีมาฝั่งนี้นะครับเพราะว่า เพื่อให้คนมาดูน้องลิงได้นะครับมีลิงอยู่นี่ นี่ ดู น้องลิงกำลัง อึตายหาละเพราะโซนนี้มันมีคนมาดูน้อยนะครับเพราะว่า มันไม่ได้เป็นทางเชื่อม จริงๆเราควรจะตีทางแบบให้มัน เขาเรียกว่าไงอ่ะให้ทางมันสามารถเดินทะลุ มาฝั่งนี้ได้ถูกไหมผมว่าจะตีทางไปตรงนี้แหละนะครับ เดี๋ยวเราต้องเคลียร์ ให้สามารถเดินทะลุมาฝั่งนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเดินให้เขาแบบเดินลงมาฝั่งนี้ได้ ให้คนดูนะครับมาเริ่มทำกันนะครับเราจะตีฝั่งนี้ เป็นทางแยกแล้วกัน เฮ้ยไม่เอาสิ เราตีตรงนี้ดีกว่า อุ้ยตรงนี้มันติดกรงเดี๋ยวนะ ตรงนี้แหละ ง่ายดีก็จะเป็นทางตรงยาวนะฮะ จะว่าเป็นทางเชื่อมก็ได้นะครับเอาไว้ดูฮิปโปข้างบน อ๋อ โคตรเจ๋ง นี่ได้ดูข้างบนเลยเห็นว่า นี่เรายืนดูตรงเนี้ยแล้วก็มองไปข้างล่างโอ้ เห็นเต็มเต็มเห็นเต็มเต็ม <laughs> นะครับนี่คือทางเชื่อมนะ ตรงนี้เราจะทำเป็นอีกหนึ่งโซนนะครับก็คือ เป็นโซนให้เป็นโซนที่เราจะให้ เลี้ยงแรดแหนบข้างบนซึ่งผมต้องทำทาง เพื่อให้เดินขึ้นไป นี่ครับเป็นทางเชื่อมขึ้นข้างบน นะครับบันไดขึ้นไป ตรงฝั่งนี้นะครับ เราอาจจะต้องปรับ ย้าย นิดหน่อยอันนี้เราก็ย้ายนิดหน่อย นี่ให้มันเห็นเป็นแบบนี้เลย อันนี้อะไรเนี่ยทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ โอเค เคลียร์นะครับ นี่แหละ อุ้ย ต้นไม้ ไม่ได้ นี่ให้มันจมพื้นหน่อย เฮ้ยโอ้โหอยู่บนนี้ก็เห็นนะเอาจริง ดูดิ โอ้เป็นทางที่แบบดีเนาะ พอเราดูจากด้านหน้าเนี่ย โอ้ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ นี่เราจะได้เห็นคนอยู่ข้างบนนี้ด้วยเนี่ยตรงนี้ลานโล่งเลยเนี่ย ตรงนี้ทำอะไรดีวะ ไม่รู้ ช่างมันแล้วกัน โอเคเรามาฝั่งนี้นะครับ เอาละนี่แหละฮะ ตรงนี้แหละครับที่เรา จะได้เป็นทางเชื่อมแล้วล่ะเดินวน เราจะได้แบบไม่ต้องเดินกลับบนนี้น่าสนใจนะผมว่าท่านน่าจะทำเป็น กระเช้าลอยฟ้า น่าสนใจ ทำบันไดแยกขึ้นไปแล้วก็ขึ้นข้างบนนี่ไง แบบถ้าคนอยากไปกินคุณก็ลงไปข้างล่างถ้าอยากขึ้นกระเช้าก็ขึ้นข้างบนอะไรเงี้ย น่าสนใจ <laughs> เอาไว้ก่อนแล้วกันผมว่าแรดเนี่ยน่าจะ ไม่ใช้พื้นที่เยอะเท่าไหร่ นะครับประมาณโอ้ตายละพันหนึ่งตัวก็พันแล้วเหรอ สองตัว1,500โอ้ 1,500เลยแหละ ความแข็งแรงคือ4ครับสูงคือ2เมตร ความแข็งแรงโกงต้อง4เลย น้องเขาแบบโหดโหดมากอย่างนี้ ผมจะทำทางให้ คุณผู้ชมสามารถเดินเข้าไปดูข้างบนได้ดีกว่า นะครับ เพราะว่าน้องเขา เรียกว่าไงอ่ะเขาเป็นสัตว์ที่ สูงอ่ะ ชมดูข้างหน้าแล้วเราก็ทำทางอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ให้กรงอยู่ทางใต้นี้ได้ อ๋อ ชมด้านบนเลย จะได้เห็นใกล้ๆ โอเคเราเดี๋ยวผมขอดูกรงก่อนนะครับก็คือผมจะได้วางถูก กรงระดับ4อันนี้แล้วกันถ้าได้อันหนึ่งนี่จะดีมากนะครับ แต่มันไม่ได้ว่ะ งั้นครึ่งหนึ่ง10 11แล้วกัน ตามหลักนี้ผมว่าไม่น่าได้นะในตรงเนี้ย อันนี้มันถือว่าสั้นผมว่าไม่ถึงพันอ่ะเอาจริง ได้พูดตรงๆ ไม่ใช่ว่าเพิ่มมานี่นะฮะไม่รู้นะ <laughs> ผมเพิ่มพื้นที่ก่อนลองดูว่ากรงมันจะได้ไหม ผมขอฝั่งนี้ดีกว่าจะได้รู้เอาตรงๆเอาตรงๆ นี่เน่ เราก็จะใส่ ประตูนะครับ ประตูกรง ประตูกรงฝั่งนี้แล้วกัน นะครับเดี๋ยวเราทำแยกให้คนสามารถเดินมาฝั่งนี้ได้ เฮ้ยแต่มันกรงติดกันนะชิบหายละมันจะสแนปปะเนี่ย นั่นไง <laughs> สวยแล้ว โอเคอาจจะต้องต่อฝั่งนี้นะครับ นี่ตรงนี้ อันนี้เป็นทางแยกเป็นพนักงาน ละกันนี่ ทางพนักงาน คือฝั่งนี้ <laughs> ต้องแก้ทางเฉพาะหน้า มันต้องแก้ไม่งั้น มันจะอันนี้ไม่ได้นะครับเขาเรียกว่ามันจะทำไม่ได้ มันจะใช้ไม่ได้ โอเคผมขอดูกรงก่อนนะครับตอนนี้มันประมาณ 2,500 เฮ้ยผมว่าพอ 2,500 ถือว่าใหญ่ละเนี่ยโอเค ด้วยความที่เขานะครับต้องการประมาณ4นะครับ ก็เลยอาจจะต้อง เอ้ย2 เมตรป่ะผม เหมือนจะ2 เมตรนะถ้าจำไม่ผิด นี่2 เมตรนะครับความแข็งแรงคือ4เฮ้ยผมว่าแค่นี้ก็โอเคแล้ว เนี่ย อันนี้คือ2 เมตรประมาณ2 เมตรหมดเลย เนี่ย โอ้2 เมตรหมดเลย เฮ้ยดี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 อันนี้ถือว่าซื้อ นี่นะครับนี่เอาไว้ให้ดู รอบๆเนี่ย เป็นแบบนี้เลย อันนี้นี่เอาออกได้ไหมเนี่ย นะ ได้ดู เป็นรอบหนึ่งเลยเนี่ยจะได้เห็นรอบด้าน นะครับ เฮ้ยทำไมตรงนี้อันนี้เป็นไม้วะ ดูไม่แข็งแรงเลย อ๋อเพราะผมใช้อันนี้ป่ะ ใช้ไม้ไง เออว่ะ ไม่น่าถามมันก็ต้องเป็นไม้สิ ไหนๆก็เปลี่ยนละ เนี่ยครับ ไหนๆก็เปลี่ยน เฮ้ยผมไม่ชอบนี่เลยอ่ะผมขอ นี่ไปได้ป่ะเป็นเขาเนี่ย เป็นหุบเขาดีกว่า เอาไว้บังแดดด้วย เผื่อ นี่ จะได้เห็นเป็นช่องเขา เฮ้ย นี่แหละ พื้นที่ของน้อง เฮ้ยน้องโตแล้วอ่ะ เฮ้ยน้องเสือดำโตแล้ว ตัวโอ้โหดำดำเลยอ้าวกล้อง โอเค ผมแวะดูแป๊บหนึ่งเนี่ยว่าน้องโต นะ โอเค นี่นะครับคืออีกหนึ่งโซนนะครับเดี๋ยวเราต้องวางอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยตกแต่งทีหลัง นะครับสิ่งที่เราจะวางนะครับก็คือ ผมจะทำด้านบนนี้ให้เป็นพื้นที่กว้างๆหน่อย นะครับ เพื่อนั่งชิล ดีไหม ถามใครวะเนี่ย <laughs> เป็นโซนด้านบน จริงๆมันก็ไม่ได้เห็นอะไรหรอกนะครับตรงนี้ เขาเรียกว่าผมจะทำเป็น ที่เอาไว้นั่งเฉยๆนะครับ นี่ไง เอาไว้นั่ง ผมทำตรงนี้ไว้นะครับผม แล้วก็ อันนี้คืออะไรนี่ทำไมโอเค เอามันลงไปหน่อยดิ นี่มันโผล่ขึ้นมา ก็คือตรงนี้จะเป็นที่นั่งพักนะครับผมแล้วก็ มีพวก ถังขยะเนี่ยต้องใส่ไว้นะครับ ไม่ได้นะถังขยะ ต้องมีนะครับ พอมีที่นั่งนะครับผม ก็ต้องมี กล้องวงจรปิด ดูพฤติกรรม เฮ้ยผมตอนนี้ผมกำลังหาร่มอะอะไรวะเอาอะไรดี อะไรที่ดูเข้า วันนี้เข้า นี่ อ๋อ มีร่มด้วยนะครับแต่ทำไมมันดูไม่ร่มเลยวะ มันดูแปลกๆก็ของกินนะครับผมจะทำเป็น พวกตู้กดดีกว่า นี่ เป็นตู้กดแบบนี้ดีกว่านะครับ นี่จะเลี้ยงสัตว์ไม่ใช่เหรอทำไมมันแต่งหน้าวะ <laughs> ชิบหายละลืม อ่ะ เอาน้องมาเลี้ยงดีกว่านะครับเดี๋ยวใส่แป๊บ อยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ย นี่น้องแรดอยู่นี่ หยอดไปนะครับ ผมจะเพิ่มให้โซนบนด้วยนะครับก็คือมาดูในฝั่งนี้ด้วย อันนี้ก็คือโซนบนโดยเฉพาะ นะอาจจะไกลนิดนึงนะครับดูนู่นเลยดูดิ นู่น <laughs> วิ่งไกล วิ่งไกลมากดูโอ้โห มีรถให้น้องไหมเนี่ยเออใช่ โอเคไป เรามาดูกันครับว่า น้องจะ เป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องเวลานี้นะครับผมขอตกแต่งนะครับผม เฮ้ยเดี๋ยว อ้าวเฮ้ยมาดูจริงด้วยว่ะข้างบนอ่ะ เฮ้ย <laughs> เฮ้ยมาดูจริงด้วยเว้ยเอานี่ไป อ่ะไหนๆมาดูแล้วก็โยนให้ด้วย <laughs> ไหนๆมาดูแล้วก็โยนให้ด้วยนะ อุ้ยดูดิอุ้ยคนเห็นน่ะ อันนี้จุดชมวิวได้เลยนะ เขาถ่ายรูปกันด้วย โอ้นี่บอกว่าอะไรเนี่ย โอ้แมวทะเลทราย โอเคมุมมองโอเค ห้องน้ำฟรี <laughs> มีทางโล่งเดินมีคนเยอะมากตรงนี้เลิศนะ เนี่ยเอาไว้มาดูข้างบนนะครับเอาเดินกลับทำไมเนี่ย ไหนดูสิ โง่ เฮ้ย โนใหญ่จัด ตัวดำด้วย ตัวโคตรใหญ่ โอ้ย เบลอเธอเลย มา หญ้านะครับผม ไม่ต้องการเท่าไหร่ต้องการเยอะๆเลยหญ้าสั้นนะครับ แล้วตอนกินอาหารเรามาไว้เราจะให้น้องมาอยู่ประมาณแถวเนี้ย ถือว่าดี โอเค เราจะให้น้องเขาอยู่แบบเป็นบ้านดีกว่านะครับรอบนี้ ที่อาศัย กำบังนะครับผม นี่น้องเขาอยู่ในนี้ดีกว่านี่โอเค <laughs> นี่มันอะไรเนี่ย นี่มันเอาไว้ให้แมวอยู่นี่ว่า เนี่ย ถูกปะ อันนี้แรดอยู่ไม่ได้หรอก เลื่อนวางเลยด้วยนะ มันให้แมวอยู่เว้ย เฮ้ย ผมน่าให้บ้านใหม่น้องเขาว่ะตรงเนี้ย ดูดิ อันนี้ผมทำให้เขา <laughs> เป็นแบบนี้ เดี๋ยวไว้ใช้ นี่คือ บ้านแรกเหรอ ไม่สวยเลย อุ้ย นี่อยู่ แบบจีนเลยไงเนี่ย รูปทรงบ้านมันมีไม่ค่อยเยอะครับ และอย่างหนึ่งผมบอกเลยว่าผมขี้เกียจทำเองว่ะมัน คือมันแบบมันเสียเวลา <laughs> มีเวลาไม่เยอะ เป็นบ้านแบบนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะตกแต่งเอานะฮะให้มันสวยๆ ที่ผมต้องพอสไปก่อนเนี่ยคือ เพราะว่าผมกลัวมันจะ สัตว์มันจะเยอะเกินนะครับเวลาตอนที่แบบเราปล่อยเล่นปกติเนี่ย พวกสัตว์ในเนี้ย มันเกิดเห็นปะกบเต็มเลย โอ้โหตายละ วันหลังต้องไม่เลี้ยงแล้วล่ะไอสัตว์ในตู้เนี่ย เยอะเหลือเกิน ดูแลไม่ไหว <coughs> ผมก็คืนสู่ป่าไปก่อนเนี่ย เดี๋ยวค่อยเลี้ยงใหม่พวกถาดอาหารนะครับน่าจะเป็นถาดใหญ่ ตรงนี้ปะ จริงเนี่ยทำแบบเนินให้เขามากินนะ สร้างเนินหน่อย สร้างนิดนิด งั้นดีกว่าเพื่อให้คนวิ่งมาดูตรงนี้ด้วยผมจะทำเนินตรงนี้ดีกว่า แน่มีเนินนิดหน่อยนะครับ เวลามากินก็มากินข้างบน ออกจะดีออก เป็นดินด้วยนี่นะครับ นี่เอาไว้กินตรงกลางเลย เนี่ย เป็นโซนอาหาร มีอาหารพวกที่แบบเป็นของเสริมด้วยนะครับแต่ต้องดูก่อนว่าคืออะไร มีที่ถูด้วยนะครับบ่อโคลน สปริงเกอร์น้ำ เอาของกินกันอาหารเสริมนะครับก็จะมีถังนะครับ เอาไว้ชนอะไรเงี้ยให้อาหารออกมา มีแตงโมด้วย ของเล่นนะเหมือนจะมีเห็นมีสปริงเกอร์นะครับผม นี่วางเลย จึ๊กจึ๊กจึ๊ก ร้อนร้อน มียางด้วยนะครับ ไว้ชนนี่ยาง ใส่น้ำด้วยอย่าลืมนะ โอ้ โอ้ แล้วก็เปลี่ยนสีน้ำซะ น้ำเขตร้อน ใสๆ นี่กดเล่นเลยโอ้ เอ้ยสมดุล นี่ไว้เล่นน้ำนะครับลงน้ำได้ตรงนี้ มีน้ำให้กิน ให้มันดูเป็น โซน หินหินหน่อย เฮ้ยเหลือ 1,900 แล้วว่ะ อ๋อเพราะผมใส่หินไง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นิดหน่อยนิดหน่อยนะครับตกแต่ง เหลือ 1,900 ก็ยังเหลือนะฮะโอเคต่อไปต้นไม้นะผมนี่ ได้ไหมได้นะครับ เพื่อให้น้องไม่ร้อนนะครับ จะต้องมีต้นไม้หน่อย มีพุ่มหญ้าด้วย นะครับผม อุ้ยไม่เข้า มันควรมีด้วยเหรอเนี่ยกระบองเพชรเนี่ย มันใส่ได้เหรอ แรดดำนี่คือหยุดแถวกระบองเพชรเหรอครับ <coughs> บอกตีมทะเลทรายด้วย แล้วมันนอนอะไรตรงนี้เนี่ยไม่ไปนอนข้างในอะ กระบังก็มีนี่หว่า ไม่นอนข้างในมานอนข้างนอก What นี่มีต้นไม้นะครับ ใส่เยอะๆ ไม่รู้มันเข้าหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวผมก็ใส่ไปละ เยอะด้วย อาจจะรบกวนนิดหน่อยนะครับไม่เป็นไร แต่เราพอแล้วฮะมันเดี๋ยวมันจะครอบคลุมเกินไปละนะครับ แล้วเราก็ใส่พวกนี่หิน ตามรอย เก็บงานขอบ อ๋อ โซนน้ำใส อ๋อ เฮ้ยแล้วโอ้โหนอนชิวเลย นอนชิวเลยนะ เอาแล้วนอนทับอื้อตัวเอง <laughs> What โอ้ยเฮ้ยแลบลิ้นเหรอ เฮ้ยเขาแลบลิ้นเหรอใช่ป่าวะ อ๋อไม่ใช่ปากนี่หว่านึกว่าแลบลิ้น งงไม่ไปนอนข้างในอ้าวนอนอีกอะ นอนบ่อยจัง สงสัยกินอิ่ม กินอิ่มนอนหลับ แดดชิลมาก อ๋อ หาว ง่วงจังเลย เฮ้ยยังไงตัวนั้นไปนอนแล้วนั่นน่ะ เขาไม่เล่นกันเหรอ สรุปหนีมานอนเหรอ ฮะ ไม่ไปนอนเหรอครับเอ้ยไม่ใช่ไม่ไปเล่นเหรอฮะ หนีมานอน อ้าว นอนหงายเลย หลับยาวคราวนี้ ส่วนตัวนี้ก็ โอ้โห ไม่ตายสิโอเคน้องแรดเราไปดูใกล้ๆกันดีกว่านะครับดูใกล้ๆอีกรอบหนึ่ง เฮ้ยแต่น้องเขาอุจจาระบ่อยมาก ท้องเสียปะเนี่ย ทำอะไรเนี่ย มายืนอึอยู่นี่โอ้ยตายละ นี่ตัวนี้ดีกว่านะครับตัวพ่อ เฮ้ยชนเสาชนเสาเฮ้ย เฮ้ยมันไม่ใช่ ไม้นะ เอ้า อึอีกแล้ว หลายกองแล้วเนี่ย อีหนูไปโชว์ตัวบ้างดิโอ้โหมายืนเลยตรงนี้ล่ะ มาดูตัวนี้ดีกว่า นี่ อย่าง นี่ตัวนี้กำลังเดินเลยเนี่ยโอ้โห ชิล มาเล่นน้ำแน่เลย เอามีคนมาอยู่ตรงนี้ด้วย ก็นึกว่าไม่ได้มายืนดู มีคนมาอยู่ด้วยเหรอ เออว่ะดีจัง นี่ อาจจะเป็นที่แบบเรียบๆนะครับอาจจะไม่มีเขาไม่มีอะไรเพราะว่า น้องแรดเขาแบบตัวใหญ่ จะขึ้นเขาก็ลำบาก นะ นี่มาทำอะไรเนี่ยอย่าบอกว่านอนอีกแล้วอ่ะ อย่าเพิ่งนอนนะ เดินกันเฮ้ยวิ่งแล้ววิ่งอ่ะวิ่งแล้วว่ะ ไปแล้วไปแล้ว เป้าหมายคือ ยางรถ นี่แน่ชนกันเนี่ยนะ อะไรวะ แค่นี้ ออกมาเล่นน้ำเหรอ โอ้ร้อนร้อนร้อนก็เลยมาเล่นน้ำนี่เอง เขาร้อนเขาร้อน นี่ เมื่อไหร่จะมีตัวลูกเนี่ย โอ้แต่ผิวเนียนมากเลยดิ โคตรเนียนอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นซี่โครงแน่เลยเนี่ย <laughs> ขีด ซี่โครงชัวร์ ตรงคอนี่น่าจะอร่อยเนี่ย <laughs> กินสัตว์ใหญ่ ตายแล้วกู ไม่เคยกิน นี่คือที่ทางไกลๆเอ้ยโอ้โหคนดูเต็มเลย โอ้ ดูดิมันเห็นชัดไงเพราะว่ามันมาดูข้างในเลยนะครับ แล้วผมก็ตกแต่งด้านหน้าให้เป็นอย่างนี้อ้าวหญ้า เดี๋ยวนะ เขาเก็บงานแป๊บ นี่นะครับเพราะว่าผมทำแบบนี้เนี่ย เพื่อให้น้องได้อยู่สบาย มีอะไรที่แบบน้องก็ต้องการไหมวะ หิว เฮ้ย กรุณาเอาอาหารมาให้น้องด้วยครับผม โอ้ดูคนดูดิ โอ้ คนดูแบบ เห็นชัดอ่ะ นี่แค่นี้แบบใกล้มากเลยครับ ส่วนตรงนี้ก็ยืนดูได้ด้วยไงดู โอ้โหยืนดูฮิปโป ไอหมูเด้งเฮ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ได้ใช่หมูเด้งอย่างเดียวนั้นเดี๋ยวมีเอวาด้วย <laughs> มีเอวาโผล่มาอีกตัวหนึ่ง สวนสัตว์เชียงใหม่เนี่ยเฮ้ยผมก็อยู่เชียงใหม่ตอนนี้แต่ผมยังไม่ได้เคยไปดูเลยวะ <laughs> ไม่มีเวลาไปดู เดี๋ยวค่อยหาเวลาไปดูเอวากับหมูเด้งแล้วกันครับ ไปถึงชีวิตจริง มานั่งเลี้ยงอยู่ในคอม นั่งเลี้ยงอยู่ในเกมเนี่ย ตายละ ชีวิต มันมีฮิปโปแค่อีกพันหนึ่งนะครับที่เป็น DLC อันนั้นก็น่าซื้อ ระหว่างหมู ฮิปโปแคะกับ วีเวอร์ตัวไหนดีนี่ มาดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งเนี่ย เฮ้ยแต่น้องเขาแบบไม่กินเลยเลยอ่ะ คือมันไม่มีอาหารเหรอตรงเนี้ย อุ้ยชด แค่เนี้ย โนใหญ่มากเฮ้ยมาแล้วมาแล้วอาหาร นี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาแล้วเตะทำไมเนี่ย เฮ้ยแล้วไปวางอะไรตรงนั้นน่ะ อ๋อน่าจะเอาใส่ในนี้แน่เลย <coughs> เอาเฮ้ยแล้วเนี่ยไม่นี่เหรอ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ไง มากินนี่ไงเนี่ยอร่อยละกู งับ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  โอ้ย ชนว่ะ กระป๋องเด้งหมดแล้ว เคลียร์เคลียร์เคลียร์ โง่ อิ่มอร่อยเนี่ย อ่ะโอเคครับก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันใน part นี้นะครับผมก็มาดูน้องกันนะ ซึ่ง part หน้าจะเป็นตัวอะไรก็ต้องรอติดตามอีกทีนะครับก็ ผมรอ DLC ที่พูดขอพูดย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะ DLC รอเงินผมนี่แหละ <laughs> ต้องซื้อ DLC ใหม่นะครับถ้าเลี้ยงตัวเดิมๆเนี่ยมันน่าเบื่อนะผมบอกตรงๆถ้าเลี้ยงตัวเดิมเนี่ยอาจจะทำให้น่าเบื่อได้นะครับเพราะว่ามันเคยเลี้ยงไปแล้วอะ ก็แบบ ไม่รู้จะเลี้ยงทำไมอีก เนี่ย รู้อยากเลี้ยงตัวใหม่ ประมาณนั้นนะครับก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ใครที่เข้ามาดูใหม่นะผมเนี่ยอย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยผมในพลาดคลิปต่อไป นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้วนะผมเนี่ยไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้กล่าวว่าสวัสดีครับผม